ผู้ชมครับตอนนี้ท่านกำลัง เบิ่งช่องมานาเฮาครับตอนนี้ทางช่องมานาเฮากำลัง กำลัง สูบน้ำออกจากหลุม ขุดปลาตอนนี้พี่พี่น้องมาซอยเก็บปลาครับ เก็บปลามีกุ้งน้ำครับมีกุ้ง
ใส่ละกุ้งได้จักโตค่ะ
นิดหนึ่ง นี่ครับกุ้งกุ้งกล้ามกราม
โอ้
กุ้งกล้ามกราม
กุ้งแช่บ๊วยแต่นาน
หกเดือนหกเดือน
กุ้งขาวไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยที่ อีกบ่อหนึ่งครับ ให้มันโตกว่านี้ก่อนกุ้งกล้ามกราม
มันคือตัวน้อยแท้ล่ะคะ
เอาตัวน้อยมันก็มันก็
เอามาปล่อยจักโตคะตอนเอามาปล่อย
โอ้เป็นหาร้อยตัวเนี่ย
โอ้ห้าร้อยได้จักโตคะได้สอง
หาร้อย
ผมก็ได้หาตัว
โต
เฮ้ย
<laughs>
เอาเลยครับคุณ
ปล่อยห้าร้อยเหลือ
ไปไปแล้วก็หลายอยู่คุณเต็ม
อ๋อ
ไปลงให้ให้ที่สองก่อน นี่ครับนี่ครับปลา
อ๋ออ๋อปลาอ๋
ตัวอย่างตัวอย่าง
ตัวหนึ่งนี่นี่ถังหนึ่งเด้นี่
อ เออได้ถังได้เครื่องถัง
ยังยังถังไง มีปลามีปลา ปลาปลาตะเพียนน่ะมีปลาหมอปลาเก๋งแล้วมีปลานิ่น
ค่ะ
เดี๋ยว มีกุ้งอีกบ่กุ้งกุ้ง เดี๋ยวท่านปล่อยก่อน เดี๋ยวปล่อยก่อนจะมาเอาไหม
ปลาดุกตัวนึงอยู่ซื่อนี่เห็น
เออ
มันบ่กล้า
นี่ก็พออนุรักษ์ได้นี่
ค่ะพออนุรักษ์ค่ะ
เพิ่น เพิ่นมาแทน
เป็นมือเป็นมือจับปลา
มาเจ็บซอย
มือจับปลา
ปากเป็น
เพิ่นเพิ่นมีคำขันตัวมีคำขันเพิ่นว่าที่มันเฮานี่มีปลาปากเป็น ปลาปากเป็น
ว้าย
อันคุณ คุณเบียร์พรสงสัย ปลาปากเป็นแนวใดวะ คือภาษาอีสานปลาตะเพียนคือปลาปาก มันเป็นตัวเป็นๆก็เลยปลาปากเป็น
อ๋อ
เพิ่งถึงบางอ้อ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เลยเรียกปลาปากเป็น
เลยเรียกว่า
อ๋อ
เป็น
ไม่ใช่ปลาพูดได้
ถ้าเอาขึ้นมา นาน นานสักพักหนึ่งปลาปากเป็นก็จะกลายเป็นปลาปากตาย
ปิดไปแล้วเพียง
โอ้ ครับ
ไปพอแล้ว
เอ้า ในบ่อนี่ครับมีมีความเป็นมากคือ ปล่อยปลาฝาพอดีมีแต่ปลาฝามาตัวหนึ่งก็เลยปล่อย ปล่อยแล้วปลาฝาคือ
ไม่น่าละปลามันได้ไม่เยอะปลาฝากินหมด
เออเขาเอิ้นปลาหยังเกาะปลาฝา
สภาพน้ำ
ตะตะภาพน้ำ
ปลาตะภาพน้ำครับที่นี่เอามาปล่อยลงต่อมา ต่อมาคิดว่า น่าจะปล่อยกุ้งปล่อยกุ้งน้ำ พอปล่อยกุ้งแล้วดีใจว่ากุ้งใหญ่นี่ครับ กุ้งห้าร้อย เดี๋ยวเมื่อกี้
นี่ตัวที่ห้าร้อยอ้าวนี่นี่นี่
ตัวนี่นี่หมดตัวที่ห้าร้อย
นี่ตัวที่ห้าร้อย
ครับ
โอ้
บาน
ย
บาน
ตัวนี้ตัวที่เท่าไหร่ดิ
นี่กุ้งบ้านเฮา
ลูกมัน ตัวที่เท่าไหร่ดิ
กุ้งกุ้งเล็กบ้านเรา
ลูกมันลูกมัน
บ้านพอดี
ตอนเอามาปล่อยมันตัวเท่าไหน
อ่าตรงนิดนึงนิดนึงตัวนิดนึง
อ๋อ
ไม่ถึงนิ้วก้อยนิดเดียว
เอามาปล่อยในตัวละบาทห้าสิบ
อ่า
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวมันเข้าว่ะ
ว่า <laughs> ได้ได้พอสาวโต
เออพระเจ้าตัวว่ะมันสิกายบ่พี่
เขาก็บ่ฮู้จักที่ละว่า ปลาปลาฝาหรือปลาตะพาบน้ำมันกินกุ้งบ่ฮู้จักที่ที่แรกเขาก็
กายกาย
ปลามันก็กินไม่ใช่เหรอคะ
ปล่อยกุ้ง ปล่อยกุ้งปลาก็กิน
แต่ภาพน้ำมันก็กินปลาด้วยไม่ใช่เหรอ
เออใช่กินปลาด้วยกินกุ้งด้วยที่นี่เขาบอกว่ามันกินกุ้งตายละบาด ปล่อยกุ้งลงไปบ่มันสิเหลืออยู่บ่น้อหรือบ่เหลือจักโต บาดนี้ก็เลยเที่ยวนี้เที่ยวนี้ก็เลย
ก็ดู ก็ดูผู้ซื้อนี่พี่บ่กล้า ตัวหนึ่งคือปลาซิว
สูบน้ำออกลื้อล้างบ่อเก็บปลาออกให้หมดสิตามล่าสภาพน้ำครับตามล่าสภาพน้ำปรากฏว่าสภาพน้ำบ่เห็นครับเต่าก็บ่เห็นสภาพน้ำก็บ่เห็นสงสัยมันไปก่อนเหรอ
มันนั่งสิอยู่ให้เจ้าจับ
โอ้ยมันจะอยู่เหรอคะมันก็ไปแล้ว
เอาสภาพน้ำออก เออ
ยินบ่มันนั่งสิอยู่ให้เจ้าจับนั่นละ
ค่ะ
มันก็บ่อยู่เนาะ
มันไปตั้งแต่ตอนนาข้าวแล้วมั้ง
มันก็อาจจะอาจจะปีนออกจาก
เอ้า
ไอ้ไอ้
ช่วงน้ำมันเยอะนะนะค่ะ
แค่ แถวเนี่ย
อาจจะไปตั้งแต่ตอนน้ำมันเยอะ
แค่กัน ก็สิได้ฮู้คือกันว่า
คือนี่พี่ผมเหยียบมันอยู่นี่ผมบ่กล้า
เลี้ยงกุ้ง มันสิโตส่ำใดครับต่อจากนี้ไปในบ่อนี่เขาสิเลี้ยงแต่กุ้งครับ โดยที่บ่ปล่อยปลาตะเพียนปลาหมอก็สิบ่เปลี่ยนเออบ่บ่ปล่อยครับ
ๆเออ อ๋อจะเอากุ้งมาลง
บ่เปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นปล่อยกุ้งอย่างเดียว
กัดหางมันไว้น้ำเพื่อมันออกมันจะได้น้ำอยู่
นี่พี่น้องมาซอยนะครับมาซอยเก็บมีพอมีลากนี่หลานหลานเขย ที่แล้วก็อาจารย์แดงแล้วก็เอาหำเป็นมาซอยครับ
หลายหลาย
ขอขอบคุณไปหลายๆครับมาซอยเก็บ
โอเคนะคะ
เครื่องเครื่องเขาเครื่องของเอา เอา นู่นที่หุ่นครับเอาไอ้นิ้นมาซอย
เอาเฮ็ดจังได๋สิขึ้นได้บาดนี้
ถือว่า ถือว่าขอบคุณไปหลายๆอยู่ มาซอย
หนึ่ง
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับท่านผู้ชมครับที่ติดตามรับชมช่องมาเฮานะครับ
สอง เอาบ่ครูบา
เดี๋ยวต่อไปก็สิเอาคลิปดีๆมาให้ท่านผู้ชม
สาม
พอละ
รับฟังรับชมอีกครับ ถ้ากุ้งม้วนนี่ไงอาจท่านอาจจะเห็นครับโอกาสต่อไปก็จะได้ไว้อีกครั้งหนึ่งก้าวไปเรียกว่าง่ายเพื่อนแหละครับแต่เที่ยวนี้ก็ขอขอบคุณครับ
อีกละ
อย่าลืมกดติดตามให้ช่องบ้านเฮาพอซักมันแก้วด้วยนะครับเด้อขอขอบคุณครับสวัสดีครับ